คุณไปไหนในประเทศไทย คุณก็มีส้มตำกิน มีหมอลำฟัง มีวัฒนธรรมแบบนี้ที่มันเผยแพร่ ตึกใหญ่ๆ สูงๆที่กรุงเทพ หลายๆ ตึกสร้างมาด้วยมือของคนอีสาน อีสานมีประชากร ยี่สิบสอง ล้านคน พื้นที่ หนึ่งส่วนสาม ของประเทศไทย มันจะไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นในประเทศไทยได้ยังไง The Isan Record The Isan Record The Isan The Isan Record.
The Isaan Record. The
I'm Chris. I'm a journalist for the Isan Record.
ผมชื่อต่ายครับ เป็นผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทยของ เดอะ อีสานเรคคอร์ด มีคนคิดว่าเราเป็นค่ายเพลงเยอะ แต่เราไม่ได้ทำเพลงนะฮะ เราเป็นสำนักข่าว
ก็เป็นกลุ่มคนนะฮะที่มีความคันต่อเรื่องราวต่างๆในภาคอีสาน
เรื่องการเมืองสังคม เศรษฐกิจวัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของคนอีสาน
แล้วก็อยากที่จะเล่าเรื่องราวพวกนี้ผ่านสื่องานเขียนหรือไม่ก็วิดีโอฮะที่จริงเราอยากจะสื่อในหลายรูปแบบมากแต่ตอนนี้เราทำเป็นแค่นี้
มันเป็นการบันทึกเพื่อที่จะบอกเรื่องราวหรือสื่อสารเรื่องราวให้คนนอกพื้นที่ได้รู้ว่าในภูมิภาคเราก็มีอะไรเกิดขึ้นในแบบภูมิภาคที่คุณเป็นเหมือนกันนะ
บางทีก็มีความแบบอยากจะทำลายอยากจะระเบิดมายาคติต่างๆที่มันยังมีอยู่เกี่ยวกับภาคอีสานด้วยอย่างเช่นอีสานแห้งแล้งไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเพิ่นมาเบิงเฮ้ยมันก็ไม่ได้แห้งแล้งซะขนาดนั้นอีสานเนี่ยได้แต่ขายแรงงานนะต้องไปเป็นคนใช้ที่กรุงเทพนะต้องเป็นกรรมกรนะแต่ไอคนที่เขาไม่มาก็มีแล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบอีสานอีสานของเขาแล้วเขาก็ happy ที่จะใช้อยู่แบบนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นหน้าต่างสู่ภาคอีสานให้โลก
ก็ง่ายๆก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในในบ้านของผมเนี่ยในท้องถิ่นชนบทของเราเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกเนี่ย
อีสานมันไม่ใช่แค่พื้นที่มันคือวิถีชีวิตคนอีสานที่ไปอยู่ต่างประเทศเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวของอีสานเหมือนกันอย่างเช่นในหมู่บ้านประมงเล็กๆที่เดนมาร์กมีสะใภ้เป็นคนอีสานซะมากกว่าคนเดนมาร์กอีกเนี่ยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเดนมาร์กเป็นเรื่องของอีสานด้วย
แม้แต่ผลกระทบเรื่องโลกาภิวัตน์ทุนนิยมแนวคิดทางการเมืองคนอีสานท้องถิ่นอีสานได้รับอิทธิพลทางความคิดในเรื่องเหล่านั้นเหมือนกันกับทุกๆที่ไม่ใช่แค่คิดไม่ใช่แค่เชื่อแต่พวกเรายังทำด้วยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่คนของคนอีสานอย่างเดียวแล้ว
ถ้ามันไม่มีใครบันทึกไว้เหมือนที่เราบันทึกมันก็จะมีแต่ narrative ของสื่อส่วนกลางมันควรจะมีการเล่าเรื่องจากเสียงของคนอีสานจริงๆที่อยู่ในภาคอีสานจริงๆเขามีสิทธิ์อาจจะเป็นหน้าที่ด้วยซ้ำที่เขาจะต้องเล่าเรื่องของตัวเอง
จริงๆผมก็ไม่ไปว่าสำนักข่าวที่อยู่ส่วนกลางเขาทำดีอยู่แล้วเราอาจจะใช้คำว่าอาจจะทำงานร่วมกันให้มากขึ้นกว่าเดิม
ในยุคนี้ใครๆก็ผลิตสื่อได้ใครก็มีโทรศัพท์ใครๆก็มีคอมพิวเตอร์มันไม่จำเป็นต้องรวมรวมศูนย์มุมมองว่าเฮ้ยทุกคนต้องเห็นพ้องกันกับเรื่องนี้นะทุกคนต้องมีมุมมองเดียวนะมันไม่จำเป็นต้องมี monopoly ของ narrative ไม่จำเป็นต้องผูกขาดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะที่จะแสดงออกที่จะแสดงมุมมองของตัวเองออกมามันก็ช่วยกันทำงานได้ช่วยถ่วงดุลกันได้
เราควรทำงานร่วมกันไม่ควรมาแบ่งแยกว่าคุณเป็นสำนักข่าวท้องถิ่นไม่มีความสามารถเป็นนักข่าวที่ไม่รับมาตรฐานมาตรฐานอยู่ตรงไหนทุกวันนี้อะไรแบบนี้ถ้าพูดถึงงานข่าว